ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency All New Yaris Cross Move to the Max Move ชีวิตไปให้สุดๆ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการเรื่องจริง Night Life นะครับอยู่กับผมบอมนนทัศน์นะครับเราจะมาพบกันนะครับทุกคืนวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี แบบนี้นะครับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเธอเป็นทั้งนักแสดงยูทูบเบอร์และล่าสุดนะครับเห็นว่าเพิ่งไปรันวงการตีกอล์ฟด้วยสาวสวยที่จะมาพูดคุยกับเราในค่ำคืนนี้นะครับคือแพรวาณิชภัทรนั่นเองนะครับสวัสดีครับแพรวา
สวัสดีค่ะ
เห็นแพรวานะครับเป็นสาวสวยตัวเล็กมากความสามารถแบบนี้นะครับอย่างที่เราได้รู้กันว่าก่อนที่จะมาเป็นแพรวาในวันนี้ผ่านมรสุมมาเยอะแยะมากมายมากๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับเขากันแล้วก็เดี๋ยวจะให้แพรวาได้มาแชร์ข้อคิดดีๆหลังจากที่เธอได้ผ่านเรื่องราวมามากมายกันเลยนะครับเรื่องแรกเลยแล้วกันอยากจะรู้มากเกี่ยวกับการแก้กรรมคืออะไรแพรวาบอมอยากรู้มากเลย
ค่ะ หนูเป็นคนที่ดูดวงบ่อย คือหมายถึงว่าทุกทุกทุกวันเกิดก็จะดูอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
แต่ช่วงนั้นก็คือเหมือนว่าเรารู้สึกว่าชีวิตติดขัด หาคำตอบไม่ได้
อืม
เออ งั้นเราก็ดูดวงดีกว่าเผื่อจะได้คำตอบ ก็เลยไปดูได้
ได้ไหม
ก็ได้คำตอบว่าเรามีแบบเจ้ากรรมนายเวรตามสองคนที่เขาจะคอยแบบทำให้เราแบบติดขัดเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี่ หมอดูเขาแนะนำให้แก้ แก้กรรม
อืมแล้วพอแก้ปุ๊บทุกอย่างเป็นไงบ้าง
ราบรื่นขึ้นนะคะ
ราบรื่นขึ้น
ใช่ ที่เหลือคือน่าจะเป็นดวงซวย
ดวงสวย <laughs> อย่างนี้ถือว่าเราเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของสิ่งลี้ลับไหมขนาดนั้นไหมครับ
เชื่อ
เชื่อแบบตั้งแต่เด็กเลยหรือว่าเราเพิ่งมาเชื่อ
เพิ่งมาเชื่อ คือตอนเด็กๆเราก็รู้สึกว่าเชื่อไม่เสียหาย แต่เราไม่ไม่ลบหลู่ขนาดนั้น คือรู้สึกว่าลองเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
อืม
แบบกลางๆ
อือฮึ หมอดูได้เล่าไหมว่าเจ้ากรรมนายเวรของเราเนี่ยเป็นใครมาจากไหนทำไมเขาถึงมาตามเรา
มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบดูน่าเหลือเชื่อ มันคือเรื่องแบบอดีตชาติ
อะฮะ
เพราะหนูเข้าใจมาตลอดว่าการที่เราเกิดมาอีกรอบบนโลกมนุษย์เนี่ย คือสงสัยเราแบบเราทำบาปไว้
ครับ อืม
เราอาจจะเคยเป็นหมาเป็นมดเป็นนู่นเป็นนี่เราเลยได้มาเกิดเป็นมนุษย์
อือฮึ
เพราะว่าการเกิดเป็นมนุษย์หนูเชื่อว่ามันคือบาปที่หนาเหมือนกันนะได้เกิดเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์มันเหนื่อย
เออ ใช่อันนี้จริงนะหลายคนบอกว่าการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเหมือนแบบต้องมาใช้กรรมที่เราเคยทำมา
อืม ต้องมาใช้กรรมใช่ แต่หนูแค่ไม่รู้ว่าอ๋อชาติชาติหนึ่งหนูเคยเกิดเป็นมนุษย์มาแล้ว
อืม อือฮึ
แล้วก็เป็นชาตินั้นแหละที่เราไปทำกรรมกับเขาไว้แต่หนูมีเจ้ากรรมนายเวรสองคน
อือฮึ
คือคนผู้ชายจะเป็นแบบเจ้ากรรมนายเวรทางด้านความรักคือเขาเป็น
เคยไปหักอกเขามาแบบนี้
คือไม่เชิงหักอกคือเหมือนเรารักเราเป็นแฟนกับเขา
อือฮึๆ
แต่ว่าเราจะแต่งงานกันแต่เราไม่ได้แต่งงานกันแล้วเขาตายก่อนจิตเขาผูกกับเราอะไรเงี้ยค่ะ
อา
ส่วนคนผู้หญิงอ่ะ จะเรียกว่าเป็นแบบเป็นอริ
เคยตบกันมาในชาติปางก่อนอย่างงี้
ใน เราตบเขา
เราตบเขาด้วย
เราตบเขาเยอะทำร้ายจิตใจเขาเยอะมากเลยค่ะฉีกสบายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลยเหมือนอาฆาตมาถึง ตอนนี้
ในในปัจจุบันนี้อืมแล้วหลังจากแก้เสร็จเนี่ย ที่บอกว่าราบรื่นเห็นได้ชัดขนาดไหนแพรวา
อะไรที่มันจะเป็นของเรามันได้มาง่ายขึ้น
อือฮึๆ
หรือว่าเราจะทำอะไรมันมันง่ายขึ้นมันไม่ได้แบบเป็นอุปสรรคอะไรขนาดนั้นมันจะมันเหมือนเราตัดตัดตัวแปรออก
อืมครับ
จากถนนที่เราเดินอะไรเงี้ย
อา
แบบปัดหินปัดนู่นปัดนี่ออกเราจะเห็นอะไรได้ชัดขึ้นใช่
ทาง เห็นทางที่เราไปได้ง่ายขึ้นตอนนั้นหมอดูได้บอกไหมว่าวิธีการแก้เนี่ยแก้ยังไง
บอกสวดมนต์
สวดมนต์
สวดมนต์
มีบทจำเพาะไหม
มีแต่ว่าของทั้งสองคนนะไม่เหมือนกัน
อืม
คือของผู้หญิงอะสวดห้าบท
ครับ
ทั้งหมดเก้าวันห้าบทนี่รู้สึกว่าจะ รอบละเก้าครั้งบทละเก้าครั้ง
บทละเก้าครั้ง
ใช่แต่แค่ห้าบทนะแบบง่ายๆเก้าวันติดกัน
บทละเก้าครั้ง ห้า เก้าวันติดกันและของผู้ชาย
เก้าบทบทละเก้าครั้งเก้าวันติดกัน
อืม
ยากขึ้นไปอีก
<chuckles> โอ้โฮเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากค่ะ
อืม
ช่วงนั้นก็เลยแบบสวดมนต์เก่งคือแบบแรปได้
ใช่เหรอ
ใช่แบบบทอย่างบทธรรมจักรอย่างเงี้ยจะมีแบบจะมีท่อนที่เขาเหมือนแบบสวดซ้ำๆอ่ะหนูก็จะเริ่มแรปแล้ว
อา อืม
คือวันแรกจะตะกุกตะกักมากในการสวดแบบมันภาษาเราไม่ชินแต่พอวันห่ลังๆก็จะเออเริ่มชินแล้วเราก็จะเริ่มแรปแรปแรปก็จะใช้เวลาในการสวดน้อยลงเรื่อย
อืม ใชๆๆ อาแต่ว่าพอสวดเสร็จปุ๊บทุกอย่างราบรื่น
ๆใช่ค่ะ
งานเข้าเยอะกว่าเดิม
ก็หนูรู้สึกว่าเออมันก็มันก็ทำให้เราแบบเติบโตขึ้นได้ง่ายได้ได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
อา ครับผมและมากไปกว่านั้นหลังจากมีประสบการณ์การแก้กรรมมาแล้วเห็นว่ามีเรื่องเกิดขึ้นมาอีกเพราะว่าไปยุ่งกับกรรมของคนอื่น
อืม ใช่ ใช่
ไปทำอะไรมาครับตอนนั้น
พอเหมือนเรา เราสวดมนต์ไปเรื่อยๆเราสวดมนต์ไปเรื่อยๆแล้วเหมือนเราขอให้หมอดูช่วยบ่อยจนเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบเราอยากจะมีเซนส์ที่รับรู้เรื่องของตัวเองเราจะได้แก้ปัญหาด้วยตัวเองแบบไม่อยากไป
อืม อ๋อไม่อยากไปหาหมอดูแล้ว
เรารู้สึกว่าเราเป็นเราเป็นภาระของหมอดูเกินไป
อะฮะ
แต่จริงๆการที่เราสวดมนต์มาเรื่อยๆแล้วเรานั่งสมาธิเหมือนเซนส์เราเปิดเอง แล้วบางทีเราแบบไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาเหมือนแบบเขาดูชีวิตติดขัดเราก็บอกเขาว่าลองไปดูหมอดูสิลองไปแก้กรรมดู
อืม
แล้วพอเรารู้ว่าโอเคเขามีกรรมเราก็เหมือนแบบไป follow up เรื่อยๆว่าไปดูหมอดูมาแล้วเป็นไงสรุปมีเจ้ากรรมนายเวรไหมก็อามีแล้วหนูก็จะ
อืม
follow อีกพอเจออีกรอบนึงก็สวดมนต์หรือยังเป็นยังไงเหมือนแบบเราคอยไปถามเรื่อยๆจนเจ้ากรรมนายเวรเขาอะมาติดเราแทน
เหรอ
เพราะว่าคนคนเจ้าของอะเขาไม่ได้สวดอะไรเงี้ยเหมือน
คือ อา อ๋อสรุปเขาไม่ได้สวด
ดูเราหวังดีอะไรเงี้ยอืม
อ๋อ ทั้งหมดทั้งมวลคือเริ่มจากความที่เราเนี่ยเป็นห่วง
คือเราเราไปยุ่งกับเราไปยุ่งกับกรรมเขาแหละ
ไปยุ่งกับกรรมเขาเอาอย่างนี้แล้วพอเจ้ากรรมนายเวรเขามาหาเราอะเราก็ต้องสวดให้เขาเหรอ
ใช่ ไม่
อ้าวแล้วแพรวาทำยังไงอะครับ
เราก็ไปฟ้องหมอดูไปฟ้อง ไปฟ้องหมอดูว่าให้ไล่กลับไปเพราะว่าเราจะไม่ทำให้เราแบบเรารู้สึกว่าที่เราทำของเจ้ากรรมนายเวรเรามาทั้งหมดอะ
อา
น่าคือของเราแต่อันเนี้ยคือไม่ใช่เรื่องของเราอยู่กลับไปเราแค่ถามว่าเป็นห่วงแต่หลังจากนี้เราจะไม่ถามแล้วเราจะไม่ยุ่งแล้วเราขอโทษ
อืม อ๋อเหรอแล้วอย่างงี้แต่ว่าหมอดูก็ช่วยเราได้
อืม ก็ต้องให้ก็ก็ต้องแบบมีการไล่แบบไล่แรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือเปล่า อืม
อืมขู่อะไรเงี้ยขู่ขู่วิญญาณ
ขู่วิญญาณ
แบบแช่งอะไรเงี้ย
แช่งเลยเหรอ
อืม
แล้วอย่างงี้แล้วอย่างเพื่อนของแพรวาคนนั้นน่ะสุดท้ายแล้วเขาได้ได้สวดให้กับเจ้ากรรมนายเวรไหมครับ
ไม่รู้เพราะหลังจากเหตุการณ์นั้นหนูไม่กล้าถามอะไรเขาอีกเลยหนูแบบไม่เอาอีกแล้วไม่ถามแล้วใครจะทำอะไรก็แบบเป็นเรื่องของเขา
<laughs> คือ ก็ปล่อยเขาไปเลย
ใช่ก็จะมีคำพูดติดปากเวลาหนูไปได้ยินเรื่องใครมาหนูก็จะแบบเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราไม่หารไม่ไม่เกี่ยวกับเราไม่ใช่เรื่องของเรา
เพราะว่าเราไปเจอประสบการณ์นี้มาหลังจากนั้นคือตัวใครตัวมัน
ใช่
อืม
เราแบบพอแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนที่เราทำให้เจ้ากรรมนายเวรเรามันยากลำบากสำหรับเรามากในการ
อืม
สวดทุกวัน
เก้าวันเพราะว่าดูมันก็เยอะนะเก้าวันน่ะ
ใช่ เยอะแล้วแบบบทละเก้าครั้งอะไรเงี้ยมันเยอะมาก
อืม
สำหรับหนูจากคนที่แบบไม่สวดมนต์เลยมันยากมากๆก็เลยแล้วแบบเราก็ไม่อยากจะไปทำให้เจ้ากรรมนายเวรเขาเราทำไมเราต้องไปทำให้ด้วยอะไรเงี้ย
จริงจริง แป๊บหนึ่งแล้วตอนที่รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาเนี่ยมาหาเรา ตอนนั้นชีวิตเรามีอะไรที่แบบรู้สึกได้ขนาดนั้นไหม
คนรอบข้างทักว่าทำไมช่วงนี้แบบช่วงนี้คล้ำขึ้นนะ
อืม
ทั้งที่เราไม่ได้ออกไปตากแดดเลย
อา
เราก็จะแบบหล่อพี่หล่อหรือว่าต้องไปดริปวิตามิน
อา
แบบทำไมถึงคล้ำขึ้นเราก็ไม่ได้ตากแดดเลยมันแบบมันแปลกเงี้ย
ก็เลยไปรู้มาจากหมอดูว่าเจ้ากรรมนายเวรคนอื่นมาอยู่กับเรานี่เองทีนี้ถ้าพูดถึงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อด้านอะไรแบบนี้อยู่แล้วอย่างที่รู้กันนะครับคุณผู้ชมครับว่าแพรวานี่ก็เติบโตจากที่เอ่อจังหวัดขอนแก่นเนาะ
ใช่ ใช่
ที่จังหวัดขอนแก่นมีความเชื่ออะไรที่เราเชื่อมาตั้งแต่เด็กไหมครับ
ถ้าอย่างบ้านหนูก็คือจะเป็นทางฝั่งฝั่งจีนค่ะก็คือจะไหว้ศาลเจ้าปึงเถ่ากงม่าไหว้เจ้าแม่กวนอิมอืม
แล้วตอนที่เราเชื่ออะไรพวกนั้นน่ะเห็นว่าเคยมีประสบการณ์ที่เข้าไปเข้าร่วมอะไรด้วย
ใช่คือไปไปเรียกว่าไป คัดตัวเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมในขบวน
ไปคัด ไปคัดตัวเลย
ใช่ไปคัดตัวคือเหมือนแบบคนที่เขาเป็นเขาเรียกว่าลูกหลานของศาลเจ้าปึงเถ่ากงม่าก็จะส่งลูกสาวที่บ้านเนี่ยที่อายุยังไม่เกินเกณฑ์น่ะ
อือฮึ
เข้าไปเพื่อจะได้คัดเลือกเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมถ้าเกิดใครบ้านไหนได้เป็นเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบ เกียรติยศเป็นหน้าตาของหมู่บ้านเป็นหน้าตาของบ้านเราเลยเนี่ยค่ะอืม
ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าตอนนั้นเนี่ยการคัดตัวที่แพรวาบอกเนี่ยคัดยังไงและตอนนั้นมีคู่แข่งกี่คน
โอ้ยตอนนั้นหนูเด็กหนูจำไม่ได้ว่ามีคู่แข่งทั้งหมดกี่คนแต่ว่า
อือฮึ
ก่อนวันจะถึงวันที่เราไปคัดตัวเนี่ยเราต้องกินเจ
อืมๆ
คือต้องกินเจ มันจะเป็นช่วงกินเจพอดีอะค่ะมันช่วงนั้นอะ
อาเหมือนเหมือนช่วงกินเจเนี่ย ก่อนการกินเจมันจะมีแบบเหมือนล้างท้องอาทิตย์หนึ่ง อะไรแบบนั้น
ใช่คือเราต้องกินกินยาวมาเรื่อยๆด้วยความที่เราเด็กแล้วก็แม่อยากให้เราทำเพราะว่ามันจะเป็นเกียรติแก่วงตระกูลแล้วก็เราก็ทำเราก็กินนะกินเจกินเจแบบสไตล์เด็กๆกินกินแต่เราไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าเราตั้งใจขนาดนั้นแล้วก็อ่ะแม่บอกให้ทำก็ทำแล้ววันที่เราไปคัดตัวหนูจำได้แค่นั่งกันอยู่สามคนคือเหลือสามคนแล้ว
อา อา <chuckles> อืม อา
ที่แบบจะเสี่ยงเสี่ยงโชคก็แบบจะมีอันสีแดงๆที่มันประกบกันได้ค่ะเป็นไม้ใช่ก็คือนั่งพร้อมกันแล้วก็เสี่ยงโยนลงไปแล้วโยนลงไปโยนลงไปโยนลงไปแล้วก็เลือกคนหนึ่งที่เหมือนแบบต่อหน้าเจ้าแม่กวนอิม
เป็นไม้ เป็นไม้เนาะอา อือฮึ
ก็คือเหมือนกับเจ้าแม่กวนอิมเป็นคนเลือก
คือถ้าใครที่เหมือนแบบหงายข้างหนึ่ง คว่ำข้างหนึ่ง
อะไรประมาณนี้ใช่
ประมาณนั้น แล้วเราก็
เราก็ไม่ได้ <laughs> ใช่
ไม่ได้ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้กินเจเคร่งครัด
เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ตั้งใจจิตเราไม่ได้แบบรู้สึกว่าเราตั้งใจขนาดนั้นด้วยความที่ว่าเรารู้สึกว่าก็ทำก็ได้ไม่เสียหายแต่เราไม่ได้แบบอยากทำขนาดนั้น
อืม แล้วแม่ว่า แม่ว่าไหม พอเราไม่ได้เป็น
แม่ไม่ว่าเพราะแม่ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวแม่ดูรายการเนี้ยแม่รู้แล้วว่าเราไม่ตั้งใจ
อ๋อแม่ <laughs> อ๋อ พอดูรายการนี้คุณแม่รู้แล้ว
แม่รู้แล้วว่าเราไม่ตั้งใจตอนนั้น
ว่าตอนนั้นคือที่แพรวาบอกว่ากินเจ แต่จริง ๆ คือแอบไปกินหมู แอบไปกินไก่
เราก็กินเจด้วยจิตใจที่แบบรู้สึกว่ากินเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหมูน่าจะอร่อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กอ่ะรู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้กินแบบนักเก็ตทำไมเราไม่ได้กินนู่นกินนี่ที่มันแบบหมูปิ้งเงี้ยทำไมเราต้องมานั่งกินเต้าหู้
อา ไม่เป็นไร ๆ ถือว่าผ่านมาแล้ว
เธอว่าผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว อะ ปัจจุบันบ้างแล้วกัน ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ อยู่ อะ ครอบครัวก็มีความเชื่อ
ค่ะ
โตมามีความเชื่อชอบดูหมอดู
อืม
ปัจจุบันเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่ามีของ เขาเรียกว่าของมูอะไรที่แบบเรามูไหมเอ่ย?
เยอะเยอะมากค่ะ
อย่างเช่น
คือถ้าให้หนูนิยามตัวเองในการแบบถ้าคนถามว่าหนูไหว้อะไรบ้างหนูจะตอบว่าหนูไฮบริดก็คือหนูไหว้ทั้งไทย
อืม อา อืม
ทั้งจีนทั้งแบบพราหมณ์ฮินดู
อะฮะ
ศาสนาคริสต์หนูก็ไหว้
อ๋อ คือทุกอย่าง ทุกศาสนาเลยถือว่าเป็นความเชื่อของเรา
ใช่แบบ ใช่องค์พญานาคองค์ครุฑหนูก็ไหว้แบบพ่อแก่พ่อปู่ฤาษีหนูก็ไหว้
อือฮึ อา
อืม
คือไปทุกที่
ใช่
เคยไป เอ่อ อย่างเช่น ถ้ำนาคาได้ไปขึ้นไหม?
ไปขึ้นถ้ำนาคี
อ๋อ ไปขึ้นถ้ำนาคีมาเนาะ เป็นไงบ้างครับ การ การที่เราเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในด้านนี้
หนูรู้สึกว่าบางทีบางเรื่องเราแบบเหมือนเราหาคำตอบไม่ได้แต่ว่าเราต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อือฮึ ๆ
เทพก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีสำหรับหนูเพราะเวลาหนูเกิดอะไรขึ้นหรือเกิดปัญหาชีวิตหรือว่าร้องไห้อะไรเงี้ยหนูชอบเข้าไปนั่งร้องไห้ในห้องพระ
สิ่งยึดเหนี่ยว อา อื
หรือว่าเวลาแบบอยากบ่นใครโกรธใครหนูก็เข้าไปบ่นในห้องพระ
ม อือฮึๆ
เหมือนท่านก็จะแบบเหมือนเหมือนเรามีแบบพ่อแม่เพิ่มอะไรเงี้ยให้เขาบ่นให้เขาฟังเหมือนคนในครอบครัวค่ะ
ครับ หลายคนนะครับ เอ่อ บางทีแน่นอนว่าแต่ละคนก็จะมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกันแพรวาอยากจะบอกอะไรกับคนที่สมมุติว่าเขาไม่ได้มีความเชื่อเหมือนเรา
อืม
แล้วคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่
มันมันดูงมงายใช่ไหม
มันดูงมงาย
เออหนูอ่ะก็คิดว่าเอ้ยคนจะคิดว่าเรางมงายหรือเปล่าแต่ว่าทุกครั้งที่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอ่ะต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่าหนูอ่ะจะใช้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ก่อน
อือฮึ อา
ทุกครั้งคือแบบสมมติมีเรื่องเกิดขึ้นแบบเราจะเอาวิทยาศาสตร์เข้าสู้ก่อนเราเอาวิทยาศาสตร์เข้าสู้หาคำตอบหาคำตอบถ้าหาคำตอบไม่ได้เราจะแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปถามคนอื่นเผื่อเขามีวิธีมีแบบวิทยาศาสตร์แบบอื่นที่เราไม่เคยรู้
ยังไง อือฮึอือ
ถ้าไม่ได้คำตอบอีกเราจะคิดว่าโอเคมันอาจจะเป็นทางเรื่องไสยศาสตร์แหละไม่ได้แบบไม่ได้งมงายขนาดนั้น
แต่ว่าก็ ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยความเชื่อด้านเนี้ยเราก็ไม่ควรจะไป judge คนอื่นเนาะสมมุติว่าคุณเอ่อคุณผู้ชมคนไหนที่ไม่ได้มีความเชื่อถ้าสมมุติว่าเพื่อนของคุณหรือว่าคนรู้จักของคุณมีความเชื่อเนี่ยก็ปล่อยให้เขาเชื่อไปโดยที่เราไม่ต้องไปแอนตี้หรือว่าไปทำอะไรเขาแล้วกัน
ใช่ค่ะ อืม จริงๆถ้าอย่างหนูหนูรู้สึกว่าโอเคเวลาเราดูดวงสมมุติหมอดูบอกว่าเขาขีดมาแล้วว่าเดี๋ยวเดินอีกสิบเก้านะคุณจะล้มหนูก็รู้สึกว่า โอเคแบบชะตาอาจจะลิขิตเรามาให้อีกสิบเก้าเราเดินล้ม แต่ว่าเขาอาจจะลิขิตมาแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ถ้าเราไม่เดินทางนั้นล่ะถ้าสมมติเดินไปล้มคานเลยงั้นเราคาน
อาเออเฮ้ยฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ล้มแน่ ใช่หนูก็แบบใช้วิธีแบบงั้นเราก็เลือกเส้นทางของเราเรามีสิทธิ์เลือกเพราะว่าสุดท้ายแล้วมีแค่ตัวเรามันคือชะตาชีวิตเราเราก็ขอเลยว่าโอเคถ้าจะขีดอะไรมาให้
ครับ
ถ้ามันจำเป็นกับชีวิตจริงๆถ้าเราจะได้เรียนรู้ก็ขอขอเจอปัญหานั้นแต่ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆหนูขอเลี่ยงนะคะ
อืม อืม
ชีวิตนี้มันปัญหามันเยอะแล้วมันเหนื่อย
เรื่องจริง Night Life